ตอนนี้ฉันอายุ 45 ปี ทำหน้าที่แม่บ้านอยู่ที่บ้าน เมื่อก่อนฉันปวดท้องมานานมากกว่า 4 ปีแล้ว กินอะไรก็ต้องระวัง ถ้าฉันกินเผ็ดนิดเดียวเนี่ย หรือว่าลองกินมื้อเย็นช้าไปนิดเดียว กลางคืนนั่นน่ะ ฉันจะมีอาการกรดไหลย้อน นอนไม่หลับ รู้สึกแสบร้อน นอนไม่หลับทั้งคืนเลยค่ะ บางวันนะ ฉันทำกับข้าว มันปวดท้องบิด เหงื่อก็เลยออกท่วมตัว ต้องทรุดลงไปกองกับพื้นเลยอ่ะ ฉันกลัวการกินที่สุด เคยเห็นอาหารน่ากินนะ แต่ก็ไม่กล้าตักกิน ทุกคนในบ้านของฉันนะ ทานอาหารอย่างอร็ดอร่อย แต่ฉันได้แค่มองพวกเขากิน คือฉันเนี่ยได้กินแต่อาหารอ่อนๆ ไม่กล้ากินมากด้วย กินยาแผนปัจจุบันแทบจะทุกวัน แต่มันก็ช่วยได้แค่บรรเทาอาการได้แค่เล็กน้อย พอหมดฤทธิ์ยานะ มันก็กลับมาปวดอีก ฉันยังมีไขมันในเลือดสูงกับความดันโลหิตนิดหน่อย แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้เราเพลียตลอดเวลาเลย โดยบังเอิญว่าฉันได้ไป search ใน Facebook แล้วก็ออนไลน์ เห็นคนเขาแชร์เรื่องอาหารทดแทนของ Zemii กันเยอะมากๆสำหรับคนปวดกระเพาะนะคะ เห็นว่าได้รับการรับรองจากอย.ของไทย ส่วนผสมเนี่ยเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะ มีเช่น ขมิ้นชัน รากชะเอม เมล็ดบัว อัลมอนด์ แล้วก็ถั่วลันเตา เมื่ออ่านรายละเอียดเนี่ยถึงได้รู้ว่า Zemii เนี่ยไม่ได้ช่วยเรื่องกระเพาะอย่างเดียวนะคะ เขายังเสริมเรื่องโภชนาการให้กับคนที่มีอาการอ่อนเพลียกินอาหารไม่ได้ ฉันก็เลยลองสั่งมาดู 1 กล่องค่ะ ตอนรับของเนี่ยฉันประทับใจมากๆ กล่องสวยแข็งแรงดูหรูหรา แล้วก็ประณีตมากๆเลยค่ะ ยังแถมแก้ว shaker ดีไซน์พรีเมียม มีสปริงให้เขย่าสะดวกมาก ฉันแค่ฉีกซอง Zemii แล้วก็ใส่แก้ว shaker เติมน้ำเขย่าเบาๆ เพียงแค่ 1-2 นาที ก็ละลายหมดค่ะ เนื้อเนียนมีกลิ่นหอม ไม่ต้องคนด้วยช้อน ไม่ต้องเทให้เลอะโต๊ะ เร็วสะอาด เหมาะกับคนยุ่งยากอย่างฉันค่ะ สัปดาห์แรกฉันดื่มทุกวัน 1 แก้วช่วงบ่าย ประมาณ 4 โมงเย็น กับอีก 1 แก้วก่อนนอน รู้สึกว่าท้องเบา เย็นไม่แน่น ไม่เรอเปรี้ยว ไม่ไหลย้อนกลางคืนค่ะ เช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยรู้สึกสดชื่น เบาสบายไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน หลังจาก 1 เดือน ฉันแทบไม่ปวดกระเพาะอีกเลย เยื่อบุในกระเพาะฟื้นกลับมาสบายท้อง กินอาหารก็อร่อย เมื่อก่อนเนี่ยฉันเห็นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอาหารที่เผ็ดๆ ฉันก็กลัว แต่ตอนนี้ฉันกินได้เต็มที่โดยที่ไม่ปวดท้อง เมื่อเร็วๆนี้นะ ครอบครัวของฉันไปเที่ยวทะเลด้วยกัน ฉันกินอาหารทะเล ดื่มน้ำมะพร้าว โดยที่ไม่รู้สึกแน่นท้องหรือว่าเรอเปรี้ยว ฉันรู้สึกประหลาดใจมากๆ เพราะว่า นานมาแล้วที่ฉันไม่ได้กินอาหารที่มีความสุข แล้วก็ครอบครัวของฉันมีความสุขแบบนี้ ตอนนี้ไม่ว่าจะไปไหน ฉันก็พก Zemii ไปประมาณสัก 2-3 ซอง แล้วก็ขวด shaker ไปด้วย สะดวกมาก เบา พกง่าย ชงง่าย แค่ไม่กี่นาทีก็ได้อาหารเสริมมื้อรอง ที่ครบคุณค่าอาหารโภชนาการ Zemii ไม่ได้ช่วยให้ฉันหายปวดกระเพาะเพียงอย่างเดียว แต่ยังช่วยให้ฉันรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น ผิวพรรณสดใส จิตใจเบิกบาน มีพลังอีกเหลือเฟือเลย ฉันสัมผัสได้ว่าร่างกายของฉันเนี่ยเปลี่ยนไปมาก จากภายในแข็งแรงขึ้นจริงๆค่ะ ตอนนี้สามีของฉัน ลูกของฉันต่างก็ดื่ม Zemii สามีบอกว่าดื่มแล้วรู้สึกแข็งแรงขึ้น ไม่เหนื่อย ส่วนลูกสาวบอกว่ารสหอมกลมกล่อม ดื่มง่าย ฉันยังซื้อเพิ่มอีกหลายกล่องเพื่อเป็นของขวัญให้กับพี่สาว เพราะว่ารู้สึกว่าสินค้าเขาเนี่ยใส่ใจจริงๆ ตั้งแต่มี Zemii มาฉันรู้สึกว่าเหมือนได้เกิดใหม่ มีสุขภาพดี และมีเวลาดูแลครอบครัว เดินทางท่องเที่ยว และก็เพลิดเพลินกับการมีชีวิตค่ะ ขอบคุณ Zemii เพราะมีคุณ ฉันไม่ต้องกังวลเรื่องปวดกระเพาะอีกต่อไป ได้กินอาหารอร่อย หลับสบาย และได้ใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวอย่างเต็มที่ Zemii จริงๆแล้วคือมื้ออาหารทดแทนที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนที่ปวดกระเพาะอย่างฉันสำหรับใครที่สนใจนะคะ หรือว่าทักหาน้องแอดมินหรือว่าสแกนตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเขามีส่วนผสมอะไรบ้าง เราก็ดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยค่ะ ใครที่สนใจสั่งซื้อไม่ต้องห่วงเรื่องขนส่งนะคะ เขาแพ็คอย่างดีรับรองว่าคุณจะได้รับของในสภาพที่เรียบร้อย พร้อมดื่มเลยค่ะ ตอนที่ฉันสั่งสินค้าเนี่ยบริษัทส่งไวมาก แล้วสินค้ามาถึงฉันในสภาพที่เรียบร้อย แล้วก็กล่องไม่มีบุบเลยค่ะ